และไตรกล้องกำลังรับผิดชอบอยู่คือการเสียบมันเข้ากับระบบหลักของโรงพยาบาล แล้วถ้าทำได้ที่นี่จะเป็นต้นแบบของ telehealth ในประเทศไทยทำโดยคณะก้าวหน้าของเราครับ ผมแนะนำเพื่อนของผมคนนี้ครับ เพื่อนของผมคนนี้ชื่อคุณมด วันวิภาไม้สน คุณมดเนี่ยนะครับ เป็นลูกสาวของอุตรดิตถ์ เธอเป็นเหมือนคนหนุ่มสาวทั่วไปที่ หางานทำที่บ้านไม่ได้ ที่บ้านไม่มีโอกาสในชีวิต เธอออกจากอุตรดิตถ์เมื่ออายุ 18 ปี มาเสี่ยงโชคชะตาที่กรุงเทพ เธอได้งานเป็นสาวโรงงานครับ เป็นโรงงานทอผ้า และในระหว่างการทำงานของเธอ เธอเห็นการเอารัดเอาเปรียบของนายจ้างที่มีต่อลูกจ้าง เธอจึงกลายมาเป็นนักสิทธิแรงงาน เธอเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับ 3 ของพรรคอนาคตใหม่ ตอนสภาใหม่เปิดขึ้น ถ้าพ่อแม่พี่น้องเคยไปที่สภาใหม่จะเห็นว่าตึกอาคารรัฐสภาเนี่ยใหญ่โต พื้นในสภานี้เงามันวับ ราวบันไดเงามันวับ คนที่ขัดพื้นสภา คนที่ขัดราวบันได ก็คือแม่บ้านในสภา 240 คน คุณมดเข้าสภาไปวันแรก สสคนอื่นไปหาข้าราชการ คุณมดไปหาแม่บ้านในสภา ไปดูว่าเขาใช้ชีวิตยังไง แล้วก็พบว่าแม่บ้านในสภา 240 คนครับ ไม่มีแม้แต่ห้องพักแม่บ้าน เวลาพักต้องไปพักในห้องน้ำ ต้องไปพักในห้องเก็บของ ไม่มีแม้แต่ตู้น้ำให้แม่บ้านดื่มกินเวลาพัก คุณมดเอาเรื่องนี้ไปที่สำนักงานสภาและเป็นคนผลักดัน ทุกวันนี้แม่บ้าน 240 คนในอาคารรัฐสภา มีห้องพักและมีน้ำดื่มมาจากการทำงานของเธอครับ ผมพาทุกท่านไปที่ยะลา ที่ยะลาเหตุเกิดเมื่อประมาณปี 2563 ครับ มีภูเขาอยู่ลูกหนึ่ง เขาเรียกว่าภูเขายะลานหรือยะลอในภาษาถิ่น ที่ ผาหินลูกนี้ภูเขาลูกนี้มีภาพเขียนประวัติศาสตร์ครับ ที่มีอายุมากและสถานที่นี้เป็นโบราณสถาน นะครับ ซึ่ง อธิบดีกรมศิลปากร ในวันสุดท้ายของการทำงานวันที่ 30 กันยายน 2562 ยกเลิกการเป็นโบราณสถานของสถานที่นี้ เพื่อเปิดโอกาสเพื่อเอื้อให้กับ กลุ่มทุนมาทำเหมืองแร่หิน เอาหินไปใช้ในอุตสาหกรรม 1 วันก่อนเกษียณอายุวันที่ 30 กันยายน กรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎร
เรียกว่าแต่สนาม
ในชุด
ทางเดิน
ที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติ
มา ข้างหน้าแล้วตอนนี้
จึงเรียกอธิบดีกรมสรรพากรศิลปากรคนใหม่เข้ามาครับ
เมื่อกี้มันโบกเดินไม่ไหวเข้ามาข้างในก่อน
แล้วก็เอาชาวบ้านเข้ามานั่งพูดคุยกันเพื่อชี้ให้เห็นว่า
ไม่ตาย
ไอการยกเลิกการเป็นโบราณสถานในที่นี้
ตาย ไม่ได้ฟัง
มันจะทำลายทั้งสิ่งแวดล้อมและมันจะทำลายทั้งโบราณสถานที่สำคัญคือภาพเขียวประวัติศาสตร์
ก็จะมา
จนสุดท้ายการกระทำของประธานกรรมาธิการชุดนี้ยกเลิกคำสั่งนั้นที่ได้รับแรงกดดันจากกอรมนจากสอบต.
จอใหญ่
จาก
จอใหญ่ประมาณนี้แหละ
ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ยกเลิกไปได้จนทำให้เรารักษา
โชคดีเนี่ยที่ได้มา
ภูเขานั้นไว้ได้ ประธานกรรมาธิการชุดนั้นก็คือคนในภาพนี้ ก็คือปลัดติ่งสสของพรรคก้าวไกลครับ นี่ครับ เรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่พวกเราภูมิใจมากที่สุด
ก็คอยจับผิดธนาธรนะนายกหาเสียงให้ประเทศไทยหรือเปล่า
เมื่อ ปี 64 มีคนงานในโรงงานเย็บผ้า
คอยจับผิด หาเสียงให้ประเทศไทยหรือเปล่า
กลุ่มหนึ่งถูกเลิกจ้าง ซึ่งเป็นโรงงานที่เย็บชุดชั้นในให้กับแบรนด์ชุดชั้นในและชุดว่ายน้ำที่โด่งดังระดับโลก หนึ่งในลูกค้าของบริษัทนี้ก็คือ Victoria's Secret Victoria's Secret จ้างบริษัทที่ฮ่องกง ผลิตชุดชั้นใน และบริษัทที่ฮ่องกงนี้ก็มาตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทย วันดีคืนดีเห็นประเทศอื่นค่าแรงถูกกว่า ก็ปิดโรงงานในประเทศไทยโดยไม่จ่ายค่าจ้างให้กับพนักงานจำนวน 1,300 คน พนักงาน 1,300 คนในบริษัทนี้ถูกลอยแพไม่ได้รับค่าจ้าง พนักงานวิ่งไปหากระทรวงแรงงานครับ ไม่ได้รับการแก้ไขไม่ได้รับการช่วยเหลือ จึงมาปรึกษาเรา สิ่งที่พวกเราทำก็คือทำแคมเปญส่งสัญญาณไปถึง Victoria's Secret โดยตรง ว่า supply chain ของคุณเนี่ย มีการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม มีการปฏิบัติต่อคนงานที่ไม่เป็นธรรม ไปแก้ไขให้หน่อย ไม่งั้นชื่อเสียงของแบรนด์ Victoria's Secret จะเสียหาย สุดท้ายหลังจากแคมเปญนี้เปิดออกไป คนงาน 1,300 คนนี้ได้รับค่าชดเชยจาก Victoria's Secret เป็นเงินจำนวน 250 ล้านบาท หรือเฉลี่ยคนละ 200,000 คนงานกลุ่มนี้เป็นคนงานที่มีทักษะเฉพาะทาง นั่นก็คือตัดเย็บชุดชั้นใน อายุ 40-50 ปี เปลี่ยนทักษะเปลี่ยนอาชีพไม่ทันแล้ว ถูกเลิกจ้าง โดยไม่มีอะไรรองรับ การได้เงินคนละเฉลี่ย 200,000 บาทไปทำให้พวกเขาและเธอตั้งต้นชีวิตใหม่ได้ นี่คือความสำคัญและคนที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้เป็นเจ้าของแคมเปญนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน คือพรรณิกาวานิชครับ ผมพาทุกท่านไประนอง ที่ระนองนะครับมีคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกกันอย่างกว้างๆว่าคนไทยพลัดถิ่น พวกเขาคือเหยื่อ ของการขีดเส้นพรมแดนในสมัยอาณานิคม ขีดไปขีดมาเสร็จปุ๊บพวกเขาตกสำรวจในทะเบียนราษฎร์ทำให้พวกเขาไม่ได้บัตรประชาชน เมื่อไม่ได้บัตรประชาชนเข้าไม่ถึงการศึกษา เข้าไม่ถึงการรักษาพยาบาล เข้าไม่ถึงบริการภาครัฐต่างๆ ผู้นำของคนกลุ่มนี้เป็นผู้หญิงครับ เป็นแม่ครับ เข้ามาคุยกับอาจารย์ไพบูลย์เข้ามาบอกกับปิยบุตรแสงกนกกุล บอกว่าพวกเขาเสียเงินเสียทองเดินไปสถานที่ราชการถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม พวกเขาร้องไห้ไม่รู้กี่ครั้งไม่รู้กี่สิบปี จนถึงวันนี้ยังไม่ได้บัตรประชาชน ปิยบุตรแสงกนกกุลวันนั้นเป็นประธานกรรมาธิการ สิทธิมนุษยชนและกฎหมาย เขาทำหน้าที่ของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบเขาผลักดันบัตรประชาชนให้กับกลุ่มคนไทยพลัดถิ่นนี้ 1,000 คน เมื่อปีที่แล้วครับ 1,000 คนนี้ได้บัตรประชาชนเพราะปิยบุตรแสงกนกกุล ปิยบุตรแสงกนกกุลกลับไปที่ระนองเมื่อต้นปีที่ผ่านมา คนกลุ่มนี้เดินเข้ามากอด อาจารย์ปิยบุตร และอาจารย์ปิยบุตรก็กอดเขากลับไป และทั้งคู่กอดกัน ด้วยน้ำตาที่นองหน้า เต็มไปด้วยความตื้นตันเต็มไปด้วยความดีใจ นี่คือสิ่งที่ปิยบุตรได้ทำครับ ทุกท่านครับผมพูดเรื่องนี้ทำไม ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าคุณค่าคนที่เสมอภาค คนที่เท่าเทียมกันเป็นคุณค่าที่พวกเรายึดถือมาตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่จนมาถึงพรรคก้าวไกล ไม่ว่าคุณจะเป็นมลายูที่นราธิวาสคุณจะเป็นคนไทยพลัดถิ่นที่ระนอง ไม่ว่าคุณจะเป็นปกากยอที่ตาก ไม่ว่าคุณจะเป็นม้งที่เพชรบูรณ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ๊กที่นครสวรรค์ ไม่ว่าคุณจะเป็นภูไทยที่กาฬสินธุ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นเวียดที่มุกดาหาร ไม่ว่าคุณจะเป็นคนลาวในอีสาน ไม่ว่าคุณจะเป็นขแมร์ที่บุรีรัมย์ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ไม่ว่าคุณจะเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่บ้านในสภา ทุกคนคือคนเท่ากัน และคนที่เท่าเทียมกันนี้ควรจะได้รับการปฏิบัติอย่างเสมอภาคกัน ควรจะเข้าถึงการบริการจากรัฐอย่างเสมอภาคกันในสังคมนี้ในประเทศนี้ และสิ่งที่เราทำสิ่งที่ผมเล่าให้กับทุกท่านฟังมันแสดงให้เห็นแล้วว่าเราปฏิบัติตามคุณค่าที่พวกเรายึดถือคุณค่าที่พวกเรายึดถือ ไม่ใช่สโลแกนสวยๆที่แปะไว้หน้าพรรคแต่เป็นการกระทำจริงของพวกเราครับ นี่คือการเดินทางของพวกเรา เหตุผลที่พวกเรากล้าเผชิญหน้ากับผู้มีอิทธิพลผู้มีบารมีนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันเหตุผลที่เรากล้าเผชิญหน้ากับเผด็จการกล้าเผชิญหน้ากับกลุ่มทุนผูกขาดกล้าเผชิญหน้ากับระบบราชการที่ใหญ่โตเทอะทะและไม่ตอบสนองกับประชาชน ก็เพราะว่า พวกเขาไม่ใช่นายของเรา นายของเรามีคนเดียวนั่นก็คือพี่น้องประชาชนครับ พรรคการเมืองนี้เป็นพรรคการเมืองที่มาจากประชาชน พรรคการเมืองนี้เป็นของประชาชน และพรรคการเมืองนี้ดำรงอยู่เพื่อประชาชนนี่คือพวกเราอนาคตใหม่ก้าวไกล ทุกเรื่องที่พวกเราเล่าให้กับทุกท่านฟัง เราทำขนาดเป็นฝ่ายค้านนะครับ เราทำขนาดยังไม่มีประสบการณ์นะครับ นี่ไงครับที่เขากล่าวหาปรามาสว่าเราไม่มีประสบการณ์เรายังทำได้ถึงขนาดนี้ท่านลองคิดดูสิครับถ้าเรามีประสบการณ์แล้วเราจะทำได้ดีขนาดไหน เราต้องการประสบการณ์แบบใหม่ครับเราต้องการเจตจำนงทางการเมืองแบบใหม่ครับ ประสบการณ์แบบเดิมๆผมก็เห็นว่าสังคมที่มันพังอยู่ทุกวันนี้ก็มีแต่คนทำที่มีประสบการณ์ทั้งนั้นไม่ใช่เหรอครับ ไม่ใช่แค่ในสถานการณ์ปกตินะครับที่เรารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ในยามคับขันในสถานการณ์ที่เข้าด้ายเข้าเข็มพวกเราก็พร้อมเดินไปกับประชาชน หลังจากการยุบพรรคอนาคตใหม่ครับ หลังจากการยุบพรรคอนาคตใหม่ครับ เกิดคลื่นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงจากคนหนุ่มสาวที่ไม่เคยมีใครคาดเดาได้มาก่อน มันไม่ได้เกิดที่กรุงเทพที่เดียวด้วยคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้มันกระจายไปทั่วทุกภูมิภาค การเคลื่อนไหวของคนหนุ่มสาวนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่เชิง ปริมาณแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ มันทำให้คนที่ครั้งหนึ่งเคยใส่เสื้อแดงแล้วถอดเสื้อแดงไปแล้วกล้าหยิบเสื้อแดงกลับมาใส่ใหม่ด้วยความภาคภูมิใจ มันทำให้ประตูแห่งความเป็นไปได้ใหม่ๆถูกเปิดออก มันเป็นการยกระดับความต้องการทางการเมืองไปสู่จุดที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อนว่าเป็นไปได้ในสังคมไทย ประเด็นที่เคยอ่อนไหว ถูกเรียกร้องซึ่งหน้า การลุกขึ้นมาของพวกเขาและเธอเปลี่ยนแปลงสังคมไทยไปตลอดกาล ราคาที่ต้องจ่ายครับคือการยุบพรรคอนาคตใหม่ แต่สำหรับผมแล้วมันเป็นการลงทุนที่คุ้มสุดคุ้ม เพราะอะไรครับ เพราะไม่มีธนาธรก็มีพิธา เพราะไม่มีปิยบุตรก็มีชัยธวัฒน์ เพราะไม่มีพันนิกาก็มีพริษฐ์ครับ อนาคตใหม่ฆ่าไม่ตาย แต่วันนี้กลับเติบโตขึ้นอย่างองอาจและใหญ่กว่าเดิม พร้อมๆกับการตื่นรู้ทางการเมืองที่มากขึ้นของสังคมไทย เป้าหมายในการยุบอนาคตใหม่ครับมี2เป้าหมาย คือเขาต้องการทำลายการเดินทางของพวกเรา และเขาต้องการทำลายความคิดของพวกเรา ทั้งสองเป้าหมายนี้ล้มเหลว การเดินทางของพวกเราไม่ได้ถูกทำลายลงครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่นี่ที่เดียวกับที่เคยยืนเมื่อ4ปีที่แล้ว แต่คนที่อยู่ที่นี่กลับมากกว่าเดิม4เท่า5เท่าครับ ความคิดของเราเขายิ่งฆ่าไม่ตายครับ เห็นได้ชัดจาก ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ครับ ครั้งหนึ่งเรื่องนี้เคยเป็นวาระต้องห้ามของสังคมไทย มาวันนี้ 4 ปีผ่านมา วาระนี้กลับกลายเป็นประเด็นสาธารณะที่พูดจาแลกเปลี่ยนกันได้อย่างกว้างขวางปลอดภัย 3 ปีแห่งการยุบพรรคอนาคตใหม่ เมล็ดพันธุ์ได้เติบโตงอกงาม เพดานถูกยกขึ้น พวกเขาล้มเหลวในการทำลายเราครับ ในช่วงเวลาแห่งความสับสนอลหม่านนี้ครับ ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมายืนยันในเรื่องสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน สิทธิเสรีภาพในการพูด สิทธิเสรีภาพในการอ่านในการเขียนในการแสดงความคิดเห็น สิทธิเสรีภาพในการได้รับการประกัน